มีอะไรขายบ้าง
ใส่ใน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 ป้ายให้ลูกค้ามองด้วยครับ บางคนก็ไม่ได้มอง
เด็ก ยังไม่รู้เลยซื้ออะไรอุ้ย ขนมไทยอะทุกคน สิบบาทเองเหรอใช่เหรอ
สิบบาทเองเอาปะล่ะ เออ
ไม่ใช่อ่ะเขาเขียนผิดหรือเปล่า น่าจะยี่สิบเขียนสิบบาท
กลับด้านเปล่า
ฮะ
เหมือนมันกลับด้าน
ลองถามดิ พี่ลองถามดิ ถามนั่นแหละ
อันนี้เท่าไหร่เนาะ
ยี่สิบ
สิบบาท
ฮะ
สิบบาท
ทำไมสิบบาทอ่ะ
ขายทะเลเหรอ โอเคโอเค
พี่หนุ่มเอาวะ
เอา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 
เอาอะค่ะเอา สิบบาทเองค่ะ
สิบบาทเอง
เอากี่อัน เฮ้ยหนูเลี้ยง ทุกคนสิบบาทเองเพื่อนๆเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
ของแพง
ของเนี่ย เอานี่นี่
บัวลอย
ปลากิมมัน
กิม สามอันนะ อยู่บ้าง ไอแยกนะ โอ้แล้วทำไมต้องเอาเหมือนกันวะ
เออแยกไปดิ
ทุกคนเนี่ยสิบบาทนะเพื่อนๆเนี่ยสิบบาทเองเนี่ย
สิบบาทถูกๆนะฮะ
ขายถูก ตลาดนัด เอ็น ที เอ็น ที สองนะ มาเลยมาตอนนี้ยังทันนะเพื่อนๆเนี่ย
ฮะ
ฝากถือหน่อยได้ปะ ไม่มีอะไรใส่เด้ ไม่เอาไม่เอาใส่นี่ด้วย ไม่เอามาให้หนูหนูอันใส่อันนึงพี่ถือของพี่ไป ทุกคนมาอุดหนุนน้องก็ได้ค่ะ
สิบบาทสิบบาทแล้ว เอาแล้วครับ
ถูกมากเลยเนาะสิบบาทเองทุกคน
นะเดี๋ยวให้คนมาเยอะๆนะ
มีมันมีอะไรด้วย เออ
เออ
ไปไปดูก่อนมีอะไรอีก พี่หนุ่มเมื่อกี้คิดว่าเขากลับป้ายใช่ไหม ทำไมสิบบาทไม่น่าเชื่ออันเนี้ย
มันจะเลิกหมดแล้วมั้ง
เออเขาขายเล เลนิดผักโขมค่ะเพื่อนๆ เป็ด ขนมจีนค่ะ เฉาก๊วย เขาจะเก็บหมดแล้ววะ
ใช่เขาจะเลิกแล้วเนี่ย
ตลาด เอ็ม ที สองนะ ที โอ ที เพื่อนๆ ตลาดนัด มาช้าตลาดจะวายหมดแล้วเพื่อนๆ อะไรขายอะไรอ่ะ
ก่อนได้นะคะใหม่ๆนะคะ
ถั่ว ซื้อถั่วไปกินดีไหมทุกคน
ก่อนได้นะคะ สามถุงห้าสิบรวมได้นะคะผสมได้นะคะ
ถั่วดีกว่า ซื้อถั่วค่ะทุกคน แล้วก็เอา
หัวยี่สิบสามถุงห้าสิบรวมได้นะคะผสมได้นะคะ
อ่า ซื้อถั่วเพื่อนๆ
ใหม่ๆนะคะทุกคนได้นะคะ
อ่า
หัวยี่สิบสามถุงห้าสิบรวมได้นะคะผสมได้นะคะ
ปลาดอลลี่ทอดค่ะ น่ากินหลายอย่างเพื่อนๆ ไก่ทอด
เดี๋ยวไม่ แม่กลองนะ
ห้าสิบบาท
ง่ายไปนะ
เงาะไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ถามเขาว่าเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่เอาแอปเปิลเหรอ
นี่น้องเอาไปไหว้
แอปเปิลสิบบาทเพื่อนๆ ขำเจ๊สาวอ่ะ นัดเราแต่ตัวเองกลับไปที่ห้องบองถามห้องไหนอ่ะ
เออ
ที่แฟลตแล้วหัวเราะกากอะไรมาเอ้า
เออไม่ไหวอยู่คนนี้
ยังไงกันเนี่ย
มา มาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ
อุ้ยมีเสื้อผ้าน่ะเขาลุมกันเลยน่ะ เสื้อผ้าค่ะทุกคน เสื้อผ้าเพื่อนๆ แซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชแซนด์วิช
อืม ผมไม่เสื้อผ้าอาภรณ์
เออ ฝั่งนี้เสื้อผ้าเพื่อนๆ มีที่ชาร์จไหมตรงไหนมีที่ชาร์จไหมร้านนี้มีปะ
มีปะไม่มีเหรอ
ลองดิ มีไหม
มีที่ชาร์จโทรศัพท์ปะ
ที่ชาร์จโทรศัพท์เดินไปร้านโทรศัพท์ประมาณหกเจ็ดร้าน
โอเคค่ะ
ได้ได้
เฮ้ย ของอะไรพี่หนุ่มดูดิ แบรนด์
แหวนน้องแหวน
กำไรน่ารักนะ กำไรอ่ะ ห้าสิบบาทเพื่อนๆ ยี่สิบ อยากได้หัวชาร์จอ่ะ ไม่ใช่หัวนะ สายอ่ะ
สายอย่างเดียวเหรอ
เออ จริงหนูก็เพิ่งสั่งสายไปนะเนี่ย สั่งไปเยอะเลย
ยังไม่มาเลย
เพิ่งสั่งวันนี้ อยู่ๆมันก็ชาร์จไม่เข้าที่ทำงานอ่ะนะ ไหนวะ ในร้านอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เดินดูไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆตลาด
เฮ้ยเอ้ามาเลยครับพี่ อยู่นี่เหรอ โอ้ นี่เหรอเนี่ย
โอ้ยร้านอีตาคนนั้นเหรอ
นี่ใช่ไหม
ขายแพง นะไม่เอาแพง
นี่สายมี
ไหนขึ้นมอไซค์มาเลย
เอาสายอย่างเดียวปะ
สวัสดีจ้า
ไหนวะ
นี่
เคสมีฟิล์มมี
โอ้
มีสายอย่างเดียวป่ะไม่ต้องมีหัว
มีครับผม
รุ่นไหนครับ
รุ่นไหนอ่ะ
โทรศัพท์รุ่นไหนครับ
อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ของ iPhone ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ของเขาเรียกอะไรไทซีป่ะ
ไทตีอยู่นี่ร้อยเดียวนี่
อ๋อ ไทซี
นี่
ชาร์จแรงไหมเนี่ยไทซี
ร้อยหนึ่ง
เคสมีฟิล์มมีนะพี่
ของแท้ไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ย
ไทซีค่ะ แรงเลยนะ
แรง
เอาลองเอาอันหนึ่งก่อน อันนั้นเท่าไหร่
หนึ่งร้อยแรงแรง
อันร้อยเดียวก็พอนะเพื่อนๆนะ
อืม
ไม่ต้องใส่ถุงละ มันจำเป็นต้องใช้ละ จำเป็นอะเงิน
<laughs>
<laughs> เงินอะมีปะเอาดูดิ
นี่
แบงค์พันก็ได้แล้วเนี้ยไม่กลัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนหมดเนี่ย
นั่นนั่นนั่นหล่นเป็นฝูงแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากพี่มา
แกล้งไม่มีตังค์ไงโยนโปรยเลยว่
โยนทิ้งเลย
หล่นหล่นหล่นขอบคุณ
ะ
<laughs>
ค่ะไป
โอเค
ไปตรงนู้นต่ออีกไหม ได้ที่ชาร์จแล้วเพื่อนๆ เนี่ยตลาด พี่หนุ่มไม่แค่นี้เหรอ โห มีแนวนู้นด้วยอ่ะ
ฮะ
ของเยอะนะ อันนี้มีอะไรขาย มีชาขายไหม
โอ้ เนี่ยกาแฟสดชา
กาแฟมีของไอ้นี่ไหมเบอร์ดี้ มีแต่เนทว่ะ
เบอร์ดี้
เออ มีเบอร์ดี้ไหม
เบอร์ดี้มีป่ะเบอร์ดี้ เบอร์ดี้ไม่
เบอร์ดี้ไม่มี ไปฝั่งนู้นนะ
ฮะ เอามีนู่นอีกเหรอ
เออ พี่เพิ่งรู้เหรอ
เออตอนแรกนึกว่ามีแค่นี้ ตลาดนัดยาวใหญ่ครับพี่ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับเฮ้ยคุณหนุ่ยนี่วะเนี่ย
เขา ไหนยายหนุ่ย
ไปเลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอจำเราไม่ได้หรอก
น้าสวัสดีครับ ซื้ออะไรเนี่ย
ไม่เจอกันเลย
เอาเนี่ยไปมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณค่ะขนมหวานต้องงด
ขนมมัน เหรอ
<chuckles>
ได้อะไรมากินอ่ะ
ได้อะไรได้ของลูกทั้งนั้นเลย
เหรอ
พอดีเขามาอยู่กับแม่ตอนปิดเทอม
อ๋อ
อืมไปไหนกันเปิดตลาดแล้ว
มาเดิน ชม
ซื้อของใช่
ก็กลับ
เดี๋ยวกลับแล้วพี่
ใช่ ไม่ไปเที่ยวนู่นมั้ง
ไม่ได้ไปเลย
เมื่อวานเขาเลี้ยง
ที่ไหน
คุณสุชาติอยู่เลี้ยง
อ๋อใครเลี้ยง
ชาลี
อ๋ออืม
<laughs> ยิ้ม
โอเคครับผม
จ้าจ้า
ชะนีเลี้ยง แกถามใครเลี้ยงแก ไม่ได้เรียกเราตกใจหมด
เรียกน้อง
ฮะกระดานอะไรตกใจหมด
นึกว่าเรียกน้อง เออ
เฮ้ยขายอะไรวะ
ยายหนุ่ย
แตงโมปั่นเหรอ สี่สิบบาท กิมจู
กิมจู
โห ตลาดนัดยาวเลยเนาะ
ยาวยาวยาว
ตลาดนัดยาวเลยเพื่อนๆ
กุ้งทอดมั้ง
โกโก้
ค่ะ
ถ่าย
จริงๆอ่ะแพงไหมเนี่ยไอหัวไอที่ชาร์จแพงเนาะ
แพง
อืมใช่ ไม่น่าถามเลยโดนไปร้อยโดนซิลไม่เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้
ก็ได้ใช้ดีก็
เดี๋ยวลองดู ไทซีมันจำเป็นอ่ะ
ไทซีคืออะไรหัวใหญ่ใช่ป่ะ
เออใช่ ที่หัวแบบพี่อ่ะใช่ไหม
อ่าอ่า
นี่อะไรวะน่ะพัดลม
แว่น
มันไหนวะพัดลมมันนะ โหเดินไกลเนาะ มีของทุกอย่างเลยทุกคนเนี่ย ของเยอะมากเลย
มีเสื้อผ้า
ยังเดินไม่ได้หยุดเลยนะ
นะ
แล้วเมื่อกี้กล้องถ่ายหน้ายายหนุ่ยด้วยปะ
ใช่
<laughs> แกของมาถืออะไรกันทะเลอร์ทะล่าแถวนี้วะ
ไม่ถือทำทุก ทำทุกเลย
<laughs> ทำทุก
เออ
โอ้หมดแล้วเหรอ
หมดละ
เฮ้ย หมดแล้วกลับไหม
ว่า
หมุนไหมหมุนดีกว่ากลับเถอะ
เออ
ของเยอะ
เอ้าทำไมมันตัดเนี่ย
ตัดเหรอ
อืม
เนี่ย ตรงมาหยุดอยู่ตรงยายหนุ่ยพอดีเลยเมื่อกี้ โอโล แกนึกว่าหัวหน้าเลี้ยงเลี้ยงเปล่าวะ
นาลี ได้อะไรกิน
อ่าหลายอย่าง
หมู
ดูสิ
แดงร้อยเปอร์เซ็นต์
อยากกินกาแฟว่ะมีกาแฟขายไหม
แกชงเหรอ
แต่ถ้าถ้ากาแฟแบบ ไม่เอาอะไปนี่เท่าไหร่วะ
โอ้
หวานป่ะเนี่ย หวานป่ะ
หวาน
หวานมากกินไม่ไหวอะเด็กใช่ไหม จำได้ไหมไอ้กาแฟตรงไหนวะที่เราซื้อกันอะหวานเจี๊ยบอะ
ใช่
กินไม่ได้เลย เฮ้ยหนูจำหน้ายายหนุ่ยไม่ได้ว่ะเออถ้าไม่บอกเขาก็ไม่รู้นะวิไก่ย่างบางตาลนะ
มันมันหย่องเลยไอ้เทนชอบเลยนะ
เออ
ก็กินมันมันไปเทนเหรอ
พี่เจน่ะเขาต้องงดนะเอาจริงไอ้ของมันเพราะว่าแกเป็นเบาหวานแล้วแก
เออ เขาไม่งดอะไรเลยกลัวอิ่มกลัวอดมากกว่า
เขาเสียค่ายาต่อเดือนแปดพันกว่านะเว้ย
นะ
เบิกไม่ได้เลยนะจ่ายเอง มีเงินไปเสียค่ายาทำไมวะ เนะคือตัวเองกินที่แบบชอบกินไงแล้วถึงเวลามากินยาเนี่ยน่ะ น้ำเขียวๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ยาอะไรไม่รู้แปดพันกว่านะไม่ใช่
แล้วเบิกไม่ได้ด้วยเหรอ
เบิกไม่ได้ที่เบิกได้ต่างหากอันนี้คือเบิกไม่ได้จ่ายแปดพันอ่ะ
ส่วนต่างนะ
ส่วนต่างอะไรล่ะไม่ใช่ส่วนต่างจ่ายเต็มเต็ม
มันมันตัดเลย
พี่ตัดไปแล้วอ่ะ
เออมันตัดจังวะ ร้อนเหรอ
ของหนูก็เริ่มร้อนละ
ไม่ร้อน
แม่สายกับปลั๊กก็พังไล่ๆกันเลยก็เลย
เลือกได้เลย
พระพิฆเนศ
นึกว่านึกว่าพระพิฆเนศเฉยๆ
อืม
เดินเรื่อยๆละเพื่อนๆ
ขาบานหน้าใส
ไม่เอาอะตัวเท่าไหร่วะ
สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเขานิยมอยู่ใช่เหรอเกาหลีอ่ะ
เออ เอาลีขาบานเลย ขาม้านะ
เกาหลีบานไม่ใช่ไม่ใช่บานอย่างนี้นะ
มัน
ต้องบานเป็นสองเท่าอ่ะ
ขาม้า
ไม่เกาหลีกางเกงอ่ะ
เหรอ
พี่ใส่มาทำงานดิแจ๋วเลย นำเทรนเลยอ่ะ
ตัวเตี้ย ใช่มันจะดีอ่ะ
มันก็นำเทรนไงคนมองดีไม่ดีเราไม่สนใจอ่ะเข้าใจปะ <laughs> โคงหัวเราก็ทั้งห้องเลย
เออ <laughs> ฮาตึมเลย
เรานำเทรนเราไม่สนใจ
ไม่แคร์สื่อ
ไม่แคร์
ของแท้
ของแท้ เราจะแคร์สื่อเพื่ออะไร
เสื้อผ้ามากมายครับทุกคน
เดินเหนื่อยวะ
เพื่อน เหนื่อยไหมเออ
เดินเหนื่อยเหนื่อยนะเนี่ย
มันร้อนอะนะ
มีอะไรให้ซื้ออีกไหม
หลังเปียกเลย
หลังเปียก ไลฟ์สดก็ดีเหมือนกันนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอปิดปิดเสียง
วันนี้ก็พาเดินตลาดนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี
ติดตามได้ จะลงอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี ติดตามได้นะครับผม เดี๋ยวมีคลิปหน้าจะนำเสนอ เอ็ม ซี ทุกท่านได้ดูใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
สวยนะทุกคน อันนี้ที่ เอ็น ที ที โอ ที นะเพื่อนๆ มาเดินตลาดนัดแต่ของจะหมดละ ตลาดวายละมาทีหลัง
มาช้า
แล้วร้อนใช่นะ มาช้าดีแล้วเพราะอะไรล่ะ เดี๋ยวคนเยอะ
ใช่
นี่ตึกอะไรวะพี่
ตึกที่นั่นอยู่
เฮ้ยเราเราเข้ามาใครอยู่อ่ะ
ตึกที่มันมีไอ้สระว่ายน้ำอะไร
อ๋อที่ สีเท้าเข้ามาดูแลอยู่เหรอ
ใช่ สี่
ยีหนุ่ยอยู่เนี่ย
มันอยู่ห้องนี้ห้องนี้เลยห้องใหญ่
เหรอ
ไปเยี่ยมไหม
ไม่เอาบ้าป่ะ พี่จรีไม่มาอยู่ไง ใช่ไหม
เออ
เขาจัดห้องไว้แรกๆก็ดูดีอะ ตอนหลังอะ
เออนี่ห้องแกลีอยู่นี่
เหรอ
อันนี้ห้องพี่หนุ่ยก็
อ๋อเหรอ โอ้ย กลับแล้วเพื่อนๆ กลับที่ตั้งก่อน วันนี้ไปไหนต่อปะเนี่ยคุณหนุ่ม
น่าจะไม่มีแล้วมั้ง
ออกงานไหม ไม่มีละ
เช้าไปมาแล้วนะ
กลับแล้วทุกคน อาศัยรถของอาจารย์หนุ่ม ห้าจี มาเพื่อนๆ แล้วสุวิศลากลับกี่โมงเนี่ย กลับไปทำงานอ่ะ
ไม่รู้ครับ
แหมใกล้อะ
สบายนะ
ไม่แสดงว่าเขาว่าตรงนั้นก็ไม่
เขาไม่ work นะตรงนี้เขาจะ work กว่านะ
มันก็ไม่ใช่เหมือนของเราอ่ะที่จะต้องกลับแฟลตที่ยังนั่งคุยอยู่นี่ก็จะคุยกับใครเปล่าวะใช่ไหม
อืม ก็จะย้ายฝ่ายไม่เหรอ
ใคร
พิศลา
จะย้ายอยู่
ย้ายได้ไหม
ได้
ย้ายไปอยู่ไหนอ่ะ
ตึกหน้า
ตึกหน้าลูกค้านะ
เอ่อลูกค้าภาครัฐอ่ะ รอถออ่ะ แต่ส่วนลูกค้าเอกชนอะไรทุกอย่าง เขาเป็นไหนบ้างนะ
ร้องเพลง
อ่ะ ร้อนนะเหงื่อชุ่มเลยนะทุกคน
อืม
ไอ้พี่เจนก็อยากกินไอ้เกาหลีอะอะไรวะ ม็อก
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหล้าเหล้าเกาหลีอะม็อกอะไรวะ คล้ายๆสีน้ำข้าวอะไม่ใช่โซจูซูอะไรนั่นนะอีกอย่างเรื่องอะไรม็อกคารีอะไรสักอย่างเรียกไม่ถูกพี่แก้วไปหาไม่ได้ ได้โซจูมานั่งก้งกันอยู่นะ
ตอนเนี้ยนะ
เออ
แก้วกินเก่งเหรอ
เก่งเนาะ
เออ
เล่าเก่งเนาะ เมื่อวานตอนจะรีออกช้าห้าโมงแล้วมั้งออกกับพี่เทนนั่นน่ะ
เห็นไอ้มิ่งมานั่งเอ้ยเห็นไอ้มิ่งมานั่งอยู่ด้วยเมื่อวานตอนเย็น
เห็นเป็นไรเลย
ไม่ใช่เหรอมันมันกินชอบกินเหล้าหน้าแดงไอ้มิ่งอะ
แก๊งเดียวกันอะ แก๊งเดียวกันอะ
เออพอพอเลยอ่ะ เมื่อเช้าถึงได้บอก น้าชาลีไม่ต่อนะ
<laughs> แล้วน้าหนุ่มอ่ะ
อันหนุ่มไม่เอาด้วยแล้ว
น้าหนุ่มไม่ออกตัว น้าหนุ่มบอกเดี๋ยวกูก็ต้องไปขับแท็กซี่เดี๋ยวกูลำบากใช่ป่ะ
ใช่แล้วโดนร้องเรียนกูตาย
เงินกูจะปิวไม่ได้ใช่ไหม
แต่มันไม่ค่อยไม่มันไม่ได้กินนานแล้วมันก็ไม่อยากนะไม่อยากกินไม่อยากอะไร เสียเวลาด้วย
พูดถึงอะไรวะเหล้าเหรอ
เราไปหาเงินเออเราไปหาเงินของเราดีกว่า
เงินทองจำเป็นวะ ใช้จ่ายส่งเดชไม่ได้หรอก
แล้วชาลีพอเราเขาเมาเขากึ่ม เขาก็คึกคืนอะนะเขาก็มีความสุขของเขาอีกแบบหนึ่ง
อืม เมื่อวานหนูเห็นอะกลับดีกว่าวะเฮ้ยแม่งเสียงเพลงดังไม่ไหวอะปวดหัวแม่งปวดหัวหนูอะ
เออปวดหัว
มันมันดังตลอดเวลาแล้วเพลงอะไรถ้าเพลงเกาหลียังพอนั่งฟังได้นะ หมอลำบ้างอะไรบ้างของแท้ของแท้โอ้ยมันจะบ้าเราไปดีกว่าเว้ยของแท้เก็บเลยปะรถเก็บไหม
เก็บไหมเก็บไหม
เก็บไปดิ
ของแท้ของแท้
ของแท้
ทำไมของแท้อยู่ได้นะ
เอาละลงละ ลงก่อนนะจะไปเอากลวยออกให้
โอเค
ลงก่อนทุกคน
ลงเลยทุกคน
ทุกคนเหลือคนเดียว
ฮะ
ไป อ๋อตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะสามสิบบาท
เอาไปเถอะ
ทำไมอ่ะถูกหวยเหรอ
ไม่ถูกอะ
ซื้อเยอะให้บ่อยก็
ให้อะไรวะ
เออนั่งกาแฟอยู่
โอ้ยกาแฟตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้วกาแฟน่ะ
อืม
แค่สามสิบ ถูกมากเลย
เมื่อวานลืมมาดูซื้อมาแจกคนละถ้วยอะไรนี้นะให้สุชาติมาซื้อนะ
อืม ใช่ โห
อิ่มด้วยนะเออ
เนาะ
อิ่มมากเลยอะ ถูกมากเลยนะ ยี่สิบยี่สิบกล่องก็เท่าไหร่สองร้อยเอง
อืม
ใช่ปะ
โอ้โหคุ้มอ่ะ
คุ้ม
จริงๆมันไม่ใช่ไม่ใช่สิบบาทนะมันแพงอ่ะ
มันมากกว่านี้อ่ะ
ยี่สิบป่ะ
มันลดราคาหรือเปล่ามันจะเลิกแล้วนะ
ใช่ไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้า
ใช่
อาจารย์เขาไม่สนใจพวกเรานะพูดถึง อาจารย์ไม่สนใจพวกเราเลยว่ะ
เออ
นะ
ดูแล้วมันไม่มีอะไรดีก็คงมองแล้วนะ
เขาอยู่ไปก็เท่านั้นอ่ะ
อืม
ตัวเองจะเอาขั้นขนาดไหนวะสองขั้นไม่มีทางได้หรอกได้เหรอ หรือได้
เราไปจบปติ
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยรู้นะ หัวเราะให้ให้เขาคงคิดว่า
แต่เขาไม่ชอบพี่ประชานะ
ชาลี ชาลีไม่ให้เขาอยู่แล้วให้เขาไม่ได้อยู่แล้วเขามองออกนะ
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้อืม
เขามองออกนะเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าปาลีปาลี
หลับกันหมดแล้วอ่ะ
พี่หญิงมาจะถ่ายรูป
แล้วพี่หญิงไปไหนแล้วพี่
ไปขึ้นไปข้างบนอีกเดี๋ยวมา
เหรอ ถึงแล้วเพื่อนๆ กลับมา จากทีโอที ตลาดนัดมา จะต้องชาร์จโทรศัพท์ เอาไหมพี่ ให้เดากี่บาท
ยี่สิบ
สิบบาท
เฮ้ย
สิบบาทเองทุกคนเนี่ย
ถึงไม่เราเคยซื้อยี่สิบยี่ห้า
เขาจะกลับบ้าน
อ๋อก็เลย
เลยได้มาสามอัน พวกเราของถูกไม่ได้
เรารีบกินเผื่อกะทิมันจะเสีย
ไม่เอา เอากลับไปกินบ้าน กินตอนนี้ไม่ไหวหรอก
เออ
ไม่ใช่ไปถึงบ้าน เปรี้ยวปรี๊ดสบายเลย ทุกคนนี่
เดี๋ยวนะ
กะทิล้วนๆเลยคนๆเอาไหม
ต้องจะเช้าแล้วนะ
เฮ้ย นี่เมาอยู่วะเนี่ย อันนี้อร่อย
รู้ตัวนะ
อ่า แบตจะหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ชาร์จก่อนเนี่ย ไปซื้อที่ชาร์จมา ร้อยหนึ่งเนี่ย แพงจัง อาจเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าขอบคุณมาก ทุกคนเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย